20 ความรู้รอบตัวที่น่าสนใจที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยได้เรียนในโรงเรียนมาก่อน ต้องยอมรับว่าความรู้รอบตัวอาจเป็นสิ่งที่น่าเบื่อ หากถูกบอกเล่าผ่านการเรียนการสอนในโรงเรียน แต่มันจะดูน่าสนใจมากกว่าเดิม หากเราได้พบเจอความรู้เหล่านี้บนโลกของอินเทอร์เน็ต ซึ่งมีทั้งความจริงมากมายที่เราเรียนรู้ได้แบบไม่มีวันจบสิ้น และวันนี้ความรู้รอบโลกจะขอพาทุกท่านไปเรียนรู้ความจริงส่วนหนึ่งที่น่าสนใจและรับรองว่าคุณไม่เคยเรียนในโรงเรียนมาก่อน อันดับหนึ่งหลังจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะของญี่ปุ่นต้องถูกปิดตัวลงจากสาเหตุสึนามิจากแผ่นดินไหวเหล่าบรรดาผู้สูงอายุของญี่ปุ่น อาสาที่จะซ่อมแซมให้ เพื่อไม่ให้คนหนุ่มสาวต้องสัมผัสกับสารกัมมันตรังสี อันดับ 2 ชาวอบอริจินในออสเตรเลีย มักเดินทางไปยังอินโดนีเซียเพื่อทำการค้าขายสินค้า และเมื่อนักสำรวจของอังกฤษเดินทางไปออสเตรเลียครั้งแรก พวกเขาพบว่าชาวอบอริจินได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษมาแล้วจากการไปสิงคโปร์ อันดับ 3 ครอบครัวกูรี เป็นครอบครัวที่ได้รับรางวัลโนเบลมากที่สุด มารีกูรี ได้รับรางวัลโนเบล2ครั้งในสาขาฟิสิกส์และเคมี ปีแอร์กูรี สามีของเธอนั้นได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ ส่วนไอรีนโจเลียตกูรี ลูกสาวของพวกเขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาเคมี อันดับ 4 หลังจากที่มหาวิทยาลัยยูนิเบรซิดัตเดลมาถูกสั่งปิดโดยรัฐบาลชิลี เนื่องจากความผิดปกติทางการเงิน ศิลปินนามว่าปาปาสปิตัสได้ทำการลักลอบเข้าไปในห้องเก็บเอกสาร และเผาทำลายสัญญาค่าเล่าเรียนจำนวน 500 ล้านดอลลาร์ ซึ่งทำให้ยากต่อการพิสูจน์ได้ว่านักเรียนคนไหนที่เป็นหนี้มหาวิทยาลัยบ้าง อันดับ 5 ช้างบางตัวกินต้นไม้บางชนิดที่ช่วยกระตุ้นอาการเจ็บครรภ์คลอด ซึ่งเป็นต้นไม้ชนิดเดียวกันกับที่ผู้หญิงชาวเคนยานำมาชงชาเพื่อจุดประสงค์เดียวกัน อันดับ 6 วูปี้โกเบิร์กคือคนเดียวในโลกที่ได้รับทั้งรางวัลเอมมี่ แกรมมี่ ออสการ์ และนิโคโลเดียนคิดส์ชอยส์อวอร์ด อันดับ 7 ชายชาวออสเตรเลียนที่ใช้เวลานานกว่า 15 ปีในการตามหานกแก้วบางสายพันธุ์ที่สูญพันธุ์ไปกว่า100 ปีแล้ว จุดเริ่มต้นของเขานั้นมาจากการที่พบขนนกแก้วชนิดนี้บนรถกระบะของเขาในระหว่างที่เดินทางกลับจากฟาร์ม อันดับ 8 สาวน้อยชาวฟิลิปปินส์วัย 11 ปี ลงวิ่งแข่งในการแข่งขันท้องถิ่นแบบไม่มีรองเท้า เด็กหญิงใช้เพียงผ้าพันเท้าพร้อมกับเขียนสัญลักษณ์ไนกี้เอาไว้ และเธอก็ได้เหรียญทองถึง 3 เหรียญ อันดับ 9 ภารกิจในการกู้ซากกระสวยอวกาศ Challenger ในปี 1986 ส่งผลให้นาซาพบเรืออับปางอีก 13 ลำ และเครื่องบินที่สูญหายอีก 2 ลำ อันดับ 10 เจงกิสข่านมักจะส่งลูกสาวของเขาไปแต่งงานกับกษัตริย์จากแคว้นพันธมิตร จากนั้นเขาก็จะมอบหมายให้ลูกเขยของเขาทำหน้าที่ในการออกรบ และเมื่อเกิดการสูญเสียขึ้นลูกสาวของเขาก็จะได้ขึ้นปกครองแคว้นเหล่านั้น อันดับที่ 11 นโยบายของ Apple คือไม่รับซ่อมมือถือที่ผ่านการซ่อมโดยไม่ได้รับอนุญาตมาก่อน แต่มันผิดกฎหมายในออสเตรเลียเนื่องจากเป็นสิทธิ์ในการซ่อมแซมตามกฎหมาย อันดับที่ 12 ครั้งหนึ่งพอลแมคคาร์ทนีย์เคยให้คนแปลกหน้าที่อ้างว่าเป็นพระเยซู มานั่งอยู่ในระหว่างการบันทึกเสียงของวงบีเทิลในปี 1967 เขากล่าวว่า เขาอาจจะไม่ใช่ แต่เขาใช่ละ ผมจะได้เป็นหนึ่งในคนที่หันหลังให้เขา อันดับที่ 13 ในปี 2015 เครื่องบินลำหนึ่งต้องลงจอดฉุกเฉิน หลังจากที่ลูกเรือแจ้งว่ามีควันในห้องเก็บสินค้า ปรากฏว่ามันเกิดจากแกะจำนวน 2,186 ตัวที่ผายลมบนเครื่องบิน อันดับที่ 14 เพนกวินสามารถดื่มน้ำเค็มได้ เนื่องจากต่อมที่อยู่ใกล้กับดวงตาของพวกมัน ช่วยกำจัดเกลือออกจากกระแสเลือด และพวกมันก็จะจามเกลือส่วนเกินออกมา อันดับที่ 15 นิวซีแลนด์คือประเทศที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทวีปทั้ง 7 บนโลกใบนี้ จริงๆ แล้วมันตั้งอยู่บนทวีปที่จมอยู่ใต้น้ำที่มีชื่อว่าซีแลนเดีย อันดับที่ 16 พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไม่ได้รับอนุญาตให้มีการจ่ายเงินซื้อสัตว์จากพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอื่นๆ เนื่องจากมันเป็นการส่งเสริมการลักลอบล่าสัตว์ ดังนั้นพวกเขาจะใช้วิธีการแลกเปลี่ยนแทน เช่น ในอังกฤษเคยมีการแลกเปลี่ยนเพนกวิน 12 ตัวกับปลาแมคเคอเรล 800 ตัว อันดับที่ 17 อากาธา คริสตี เป็นนักเขียนที่มีผลงานตีพิมพ์มากที่สุดเป็นอันดับ 3 ตลอดกาล รองจากเชคสเปียร์และคัมภีร์ไบเบิล หนังสือของเธอถูกขายได้มากกว่าพันล้านเล่มในภาษาอังกฤษ และอีกมากมายกว่าพันล้านเล่มที่ถูกแปลเป็นภาษาอื่นๆ อีก 100 ภาษาที่แตกต่างกัน อันดับที่ 18 มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดเก่าแก่มากจนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าก่อตั้งขึ้นมาเมื่อไหร่ ส่วนหลักฐานการเรียนการสอนที่เก่าแก่ที่สุดเกิดขึ้นในปีค.ศ. 1096 หรือเมื่อ 925 ปีมาแล้ว อันดับ 19 เมื่อไรก็ตามที่เราไปนอนหลับในสภาพแวดล้อมที่เราไม่คุ้นเคย สมองของเราจะมีเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นที่ได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ ในขณะที่อีกครึ่งหนึ่งยังคงเฝ้าระวังและสังเกตการณ์ อันดับที่ 20 แบรนด์แฟชั่นเปเลสเคยสร้างแบรนด์หลอกๆที่ชื่อว่าเปเลสิกและเชิญเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์มาร่วมงานเพื่อทดสอบว่าจะมีผู้คนที่ยอมจ่ายเงินซื้อรองเท้าราคาหลักหมื่นทั้งๆที่จริงๆแล้วมันคู่ละไม่กี่ร้อยเท่านั้นเอง หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดแอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะและหากใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดและความรู้รอบโลกขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ